สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่า คลิปนี้ก็สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศในยามเช้า ทุกคนเอ่ยแม่เฒ่ามีเพิ่นแข็งแรงมาหลายแล้วมื้อนี้เป๊กลุกนึ่งข้าวแม่เฒ่ามีน่ะเพิ่นแข็งแรงมาหลายแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นปรุงข้าวใส่อันผ้าขาวเหล็กแล้วมันติดล้างออกเฮ้ของวานช่วยเราเห็นมันติดแล้วบ่ไปล้างเอาป้าไว้มันกระแดงมันก็ติดอยู่หั่นย่าเอามาล้างเอาล้างไปมีแต่แอปเดียวหนึ่งเอาแอปมามาใส่อีกได้ป่ะเออมุกมาเข้ามาเข้าแล้วมาไล่แต่ละมื้อสติ๊กบ่น้องมุกบ่ลูกนึกเขามื้อนี้แม่นแม่เท่ามีมื้อนี้นะอืมเห็นแข็งแรงหลายแล้วเด้นี่เฮียเห็นบ่กินยาน่ะกินยาก็มีแฮงกินอีกเด้อนี่น่ะกินอีกกินอีกกินจนยาเบิดก็เศร้าแหละอันนี้ยังนอนอยู่อีไอ้บุญรอดบอกกินนมอยู่เมื่อวานนี้ก็เมียน่ากวดนี่สาวลีกะนึ่งเขาอยู่ห่างหุ่นมื้อนี้นี่แปลกดีเด้มื้อนี้สาวลีกะนึ่งข้าวอ้าวแม่เฮาอันนี้บ่นอนเฮ็ดหนอมื้อเช้าเนี่ยปกติแล้วอันมื้อคืนมาแล้วก็งมป๊อกๆแป๊กๆมื้อเช้ามาแล้วก็หลับ <laughs> ลูกเด้ ลูกแมวนะ เออเด้ ลูกสาวงามเนาะ อันนี้น่ะ งาม ลูกสาว ลูกสาวเจ้า แมว
สิซอกไม้ใส่เขียนนอนหนึ่ง เฮ็ดอันเศร้านั่น เศร้าใส่ไม้ อันนั้น
สวัสดีแกนึ่งข้าว ให้ทุกคนสนุกจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเฮือน พี่น้องพาต้องเรื่องกันอีกเนาะ มาอัปเดตเฮือนกันอีกเลย
บอนนั้น
อืม ปูพื้นไว้แล้ว แต่ว่าไม้เพิ่นบ่พอทุกคนเอ้ย ไม้บ่พอแล้วเพิ่น อ่า ไปผ้าไม้เพิ่มเนาะ ทางนั้นก็ นั่นแหละทุกคนเอ้ย ปูพื้นไว้เบิดแล้วเนาะ โอ้ยังอันลุ่มบ่ ยังยังเสียลุ่มเนาะ ยังตัวลุ่มหันยังบ่ได้ปูค่ะ นี่ก็เป็นอันฝ้า เกี่ยมจะเอาขึ้น สีหน้าซะไว้หมดแล้ว หลังนี้ได้เป็นเฮือนเบาคูณน่ะ พอเขาจัดเงินขึ้นมานอนไว้ก่อนแล้ว เขาจัดมานอนแล้วได้ นี่เป็นเฮือนของเบาคูณ อยู่ไปอยู่มาขึ้นก็ว่ามักเลยได้ โอ๊ย อืม ปาโท เตะเอามาเฮีย งานของสาวลี่ แต่งหลังนี้ก่อนหมู่เด้สาวลี่ว่าหลังนี้งามกว่าหมู่ <laughs> เห็นว่าหลังย่างกว่าหมู่ หาเบิ่งเนาะหลังนี้จิแม่นผู้ใดใดหลังนี้นะผู้ใดจิเอา ส่วน หลังสุดท้ายนั่นก็สติ๊กสติ๊กเห็นว่า จิเอาว่าซั่น จิอยู่หลังนั้น มะกล้วยนี่ก็มะกล้วยอัน ผัวของสาวลีเพิ่นเอามาไว้ เราไปอันตัดตองตัดนั้นนำเขาแล้วเราเอามา เห็นห้ามเขาคันเขาบ่ห่วงแล้วน้องสิเอาไปไว้ เขาว่าตัดเอาตัดเอา หลังนั้นให้สติ๊ก สติ๊กเพิ่นว่าจะเอาหลังนั้น มากกล้วย เสียบหอมดิกล้วย หาผู้เขากินนะคักขนาดกินกับเขา งามดีขนาดเฮือนอัน สาวลี โอ้บุญมีตื้นแล้วทุกคนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้เลยเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี